พวกเรากลุ่ม NS02 ตำบลชุมเห็ด อำเภอเมือง จังหวัดบุรีรัมย์ สำหรับการปฏิบัติงานในเดือนธันวาคม พวกเราทีมงานตำบลชุมเห็ด ได้จัดทำโครงการยกระดับสินค้า หัตถกรรมภูมิปัญญาท้องถิ่น และการจัดการทางการตลาด นอกจากจะนำมูลวัวไปทำเป็นปุ๋ยให้แก่ต้นไม้ ต้นข้าว ก็ยังมีประโยชน์ในด้านการทำน้ำหมักมูลวัว ที่ใช้แก่พืชแทนปุ๋ยสารเคมีได้อีกด้วย และยังมีจุลินทรีย์ที่ทำได้จากหน่อกล้วย ผสมน้ำตาลอ้อย และน้ำ ช่วยในการเจริญเติบโตของผักและผลไม้ได้ดีอีกด้วย
นะคะ นักวิชาการเกษตรชำนาญการพิเศษจากศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรบุรีรัมย์
โครงการส่งเสริมและรณรงค์การปลูกพืชตระกูลถั่ว หลังฤดูเก็บเกี่ยวข้าว การจัดกิจกรรมให้ความรู้ในด้านการปลูกถั่วเขียว เพื่อให้ชาวบ้านได้รู้จักมูลค่าของถั่วเขียว และไม่ปล่อยให้ที่ดินว่างเปล่าไร้ประโยชน์ ในระหว่างการรอปลูกข้าวในฤดูใหม่ อีกทั้งยังมีกิจกรรมดึงศักยภาพ และพัฒนาคนในพื้นที่ โดยมีปราชญ์ผู้มีความรู้ความสามารถที่จะส่งเสริมผลิตภัณฑ์ในท้องถิ่น โดยการ rebranding packaging สินค้า เพื่อเป็นการสร้างมูลค่าให้กับสินค้า ทำให้สินค้าดูมีคุณค่าทางจิตใจต่อผู้บริโภค ส่งเสริมช่องทางการขายออนไลน์ให้ชาวบ้านได้ความรู้ ความเข้าใจในด้านการขายออนไลน์มากยิ่งขึ้น
เยอะไหมแม่ เยอะนะนะคะได้5 ตันถ้าเป็นข้าวขาวกิโลละ
การพัฒนาการย้อมสีเส้นไหม สู่การคัดสรรผ้าให้ได้มาตรฐานการรับรอง โดยกลุ่มพวกเราได้จัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริมให้ชาวบ้าน มีเทคนิควิธีการฟอกผ้าไหม และการย้อมสีผ้าไหมที่ถูกต้อง จากท่านวิทยากรผู้มีความรู้ความเชี่ยวชาญในด้านผ้าไหม และช่วยส่งเสริมให้ชาวบ้าน มีความสามารถในการทอผ้าไหม มีความรู้ใหม่ๆที่จะพัฒนาฝีมือและการทอผ้า ให้เข้ากับยุคสมัยในปัจจุบันอีกด้วยและการค้นหาลายผ้าไหมที่เป็นอัตลักษณ์ของชุมชน นั่นก็คือ ผ้าซิ่นโบราณ ผ้าไหมตาปลาไหล หมี่บักจับ และซิ่นขั้นขอโบราณ กิจกรรมส่งเสริมสุขภาพ คัดกรองปัญหาจิตเวช การจัดกิจกรรมให้ความรู้เกี่ยวกับสุขภาพจิตในยุค New Normal ซึ่งกิจกรรมในครั้งนี้เป็นการให้ความรู้เกี่ยวกับเทคนิค และการรับมือกับความเครียด โดยให้ชาวบ้านที่มาเข้าร่วม แบ่งกลุ่มทำกิจกรรม นันทนาการเพื่อความผ่อนคลาย อีกทั้งยังมีการประเมินคัดกรองผู้มีปัญหาสุขภาพจิตอีกด้วย กิจกรรมเสริมสร้างสิ่งแวดล้อม ด้วยเกษตรอินทรีย์วิถีสุขภาพ หน้าบ้านน่าอยู่ น่ามอง โดยการจัดกิจกรรมนี้เพื่อให้ความรู้เกี่ยวกับการเกษตร จากวิทยากรผู้มีความรู้ความสามารถ เพื่อส่งเสริมให้ชาวบ้าน ปลูกพืชผักสวนครัวไว้กินได้ ลดค่าใช้จ่ายภายในครอบครัว และส่งเสริมการหารายได้จากการทำการเกษตรนั่นเอง